สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรชนกแจ้งจำรัสค่ะ รหัสนักศึกษา 6420322 ค่ะกำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรม เครื่องกลแขนงวิศวกรรมพลังงานค่ะ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ วันนี้จะมาเรียนรู้โปรแกรม SolidWorks ค่ะ เรื่อง Linear and Circular Sketch Pattern นะคะ อันดับแรกเราก็เปิดไปที่โปรแกรม SolidWorks กันก่อนเลยค่ะ เมื่อเรามาที่โปรแกรม SolidWorks นะคะ แล้วก็ อันดับแรกที่เราจะทำกันเลยก็คือ เปิดหน้า New สร้าง Part ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะก็จะขึ้นในส่วนของหน้าต่าง Part นะคะ โดยที่หน้าต่างของ Manager เนี่ย จะเป็น Part ที่ 5 นะคะ วันนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มสร้างวงกลมค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ Front Plane นะคะ จากนั้นสร้างวงกลมที่จุดอ้างอิงนะคะ สร้างวงกลม ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็มาบอกขนาดวงกลมนะคะ ขนาดเท่ากับ 10 ค่ะ ก็ 10 มิลลิเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ คลิกถูกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ มาสร้างที่ Linear Sketch Pattern นะคะ คลิกนะคะ มันก็จะขึ้น Manager นะคะ เป็นข้อมูลนะคะ ว่าเป็นของ Linear Pattern จะมีข้อมูลของ Direction 1 แล้วก็ Direction 2 นะคะ การ ช่อง Direction 1 เนี่ย ก็จะเป็นช่องของ แกน x แล้วก็ Direction 2 จะเป็นช่องแกน y เสร็จแล้วถ้าเรา ช่องของ Entities on Pattern นะคะ เมื่อเราเลือกเนี่ย ก็ให้เราเลือกตรง Pattern ตรงนี้ เขาก็จะ ให้ Pattern อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มีระยะนะคะ ว่าเราต้องการกี่ชิ้น แล้วก็ ระยะห่างนะคะ ก็จะเพิ่มไป เราก็จะเพิ่มไปนะคะ 4 ชิ้นในแนวแกน x แล้วก็เราจะ display ไหม ค่ะ แล้วก็ในส่วนของมุมนะคะ แล้วก็ในมุมว่ามุมของโซนแกน x เนี่ย จะต้องการใช้มุมเท่าไหร่นะคะ แล้วมาดูที่ relation นะคะ ของแกน y นะ ก็อันนี้ นี่นะคะ แล้วก็เลือกอันนี้ สลับ โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เลือกเป็น1ชิ้น แล้วก็เลือกเป็น2ชิ้น แล้วก็ ปรับขนาดนะคะ เป็น 20 แล้วก็ dimension นะคะ เป็นขึ้นไปนะคะ เป็น 5 ชิ้น แล้วก็มุมก็จะขึ้นไปในแนว 90 องศาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถ คลิก ปรับทิศทางนะคะ ว่าจะเป็น x ลบ อันนี้ก็ x บวกนะคะ x ลบ หรือว่า เอ้ย x บวก แล้วก็ x ลบ หรือว่าจะเป็น y บวก หรือว่า y ลบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นแพทเทิร์นขึ้นมาแบบนี้นะ โดยที่ เราก็จะบอกขนาดของ dimension นะคะ ใน ตัวชิ้นงานนะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะ แกน x แล้วก็แกน y แล้วก็ องศาของ ตัว แล้วก็แกน y นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ลองมาคลิกตรง dimension ตรงนี้นะคะ กด est นะคะ ก็ดูตรงนี้เป็น constraint นี่นะ ก็ ตรงนี้นะคะ เป็น 90 องศานะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่ pattern นะคะ แล้วก็ คลิกที่วงกลมนะคะ แล้วก็ โอเคเราก็เลือกสักอันหนึ่งนะ แล้วก็มาที่ โปรแกรม โอเค พอเข้าเสร็จแล้วนะคะ เรา ค่ะ เราก็ต้องการที่จะไปนะ เราก็ ออกจาก Smart Dimension นะคะ แล้วก็ เลือกสักวงกลมหนึ่งนะคะ มา Edit นะคะ แล้วก็ จะปรับมุมนะคะ ให้เป็น 30 ปรับทางนี้ด้วย แล้วก็จะมุม แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ ก็เป็น 30 องศาในแนวนี้ แล้วก็ Edit นะคะ โอเค 20 นะคะ แล้วก็เอียงอย่างนี้ 120 แล้วก็เอียงอย่างนี้นะคะ Edit ใหม่นะ 0นะ แล้วก็ อันนี้ก็0เหมือนกัน 90 นะคะ ก็ คลิกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ มา edit ก่อน เปลี่ยนเป็นแกน y ข้างบนนะคะ โอเคได้ง่ายๆ ไหนวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ แล้วก็ edit นะ ก็เป็นแกน y ข้างบนนะคะ โอเค ก็คลิกที่ edit นะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาสร้างของสี่เหลี่ยมนะคะ เป็น center นะคะ rectangle แล้วก็ลากออกมานะ เอาบอกขนาดนะคะ 10 แล้วก็ข้างนี้ก็เท่ากับ 10 แล้วก็คลิกกด est นะคะ แล้วก็ edit pattern นะคะ แล้วก็เลื่อนมานะคะ กด delete ออก แล้วก็เรามาเลือก แล้วก็ไปเลือกในส่วนของสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็กดเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นวงจากวงกลมเป็นเครื่องเป็นสี่เหลี่ยมนะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการใช้งานของ Linear Sketch Pattern นะคะ เสร็จแล้วนะ เราก็คุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็กด delete ค่ะ Yes all to all นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สร้างวงกลมนะคะ ขึ้นมาในหน้าของฟอนต์นะคะ โอเคค่ะ สร้างวงกลมขึ้นมานะคะ แล้วก็สร้าง Smart Dimension เป็น 100 นะคะ จากนั้นกด EST นะคะ แล้วก็จากนั้นเราเลือกตรงนี้นะ เป็น Construction นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะใช้ในส่วนของ Center Point Slot นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่จุดอ้างอิงนะ แล้วก็ลากเป็นแนวนอน ก็ความโตของสล็อตคลิกวาง ให้บอกขนาดนะคะ ตรงนี้เป็น 20 แล้วก็ ความโตของสล็อตนะคะ เป็น 10 นะคะ เสร็จแล้วสร้างสล็อตอีกชิ้นหนึ่งนะคะ คลิกตรงที่ว่างนะ แล้วก็ดึงมา แล้วก็ ปรับนะคะ แล้วก็ จากนั้นนะคะ เราก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขา ให้ แล้วก็คลิกจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ให้เขา vertical กันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ให้เป็น equal slot นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วถูกต้อง แล้วก็ นี่นะคะ อันนั้นจากนั้นนะคะ ขยับตรงนี้ Ctrl Z ก่อนนะคะ Ctrl Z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  นะ แล้วก็ ขยับนะคะ ตรงนี้ ให้radius นะคะ เท่ากับ 5 ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็เอา dimension เนี่ย ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย เท่ากับ 10 นะคะ จากนั้นนะคะ แล้วก็ คลิกที่ เส้น center line นะคะ แล้วก็เอาเป็น 10 ค่ะ แล้วก็ข้างบนนะคะ คลิกเป็น circle นะคะ แล้วก็คลิกให้ตรงนี้ ก็คลิกวางนะคะ แล้วก็จะบอกนะคะ บวกขนาดเท่ากับ 10 นะคะ ก็กด EST ที่เป็นคีย์บอร์ด เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คลิกที่จุด center ตรงนี้นะคะ คลิกที่จุดตรงนี้กับจุดตรงนี้นะคะ ให้เขาvertical กัน โอเคค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะได้เป็นส่วนของสีดำนะคะ ขอบสีดำทั้งหมด จากนั้นนะคะ ก็ไปใช้ส่วนของ Circular Pattern นะคะ แล้วก็ในหน้าต่างของ Manager นะคะ ก็จะขึ้น Parameter ค่ะ แล้วก็ Edit to Pattern ก็เราให้คลิกขึ้นสีชมพูนะคะ เสร็จแล้วให้มาเลือกที่วงกลมนะคะ ขอบวงกลมนะค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นในส่วนของ Arc นะคะ แล้วก็คลิกขวา delete ไป ให้เป็นห้องสีแดงนี้นะ แล้วก็เลือกเส้นนะคะ เลือกเส้นทั้งหมดตรงนี้นะคะ แล้วก็จำนวนนะคะ ว่าเราตำแหน่งของจุดหมุนนะคะ ก็หมุนกี่ชิ้นนะคะ ในมุมเท่าๆกัน ว่าจะโชว์ในส่วนของอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดเครื่องหมายถูกนะคะ เราก็จะได้ส่วนรูปของน่าจะยันเอาไว้สำหรับสอบได้นะ แล้วก็ทีนี้นะคะ เราจะไป edit นะคะ circular pattern แล้วก็กดไป edit circular pattern แล้วก็กดนี้นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก เราจะคลิก ตรงไหนนะคะ แล้วก็ เป็น 70 10นะคะ มันก็จะได้เยอะๆเลย ยิ่งเยอะก็จะยิ่งซ้อนกันอย่างนี้นะคะ ในส่วนนะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถคลิกที่รูปแล้วก็ edit นี้นะคะ แล้วก็สามารถ แก้ มุมได้นะคะ ว่าทุกๆ8ชิ้นอะ มุมระหว่างชิ้นงานนะคะ ว่า 4นะ จะได้มองเห็นง่าย แล้วก็กำหนดองศานะคะ ว่าจะให้วิ่งไปเท่าไหร่นะคะ แต่ละชิ้นห่างกันที่ 45 องศา แล้วก็คลิก pattern นะคะ ก็จะได้แบบนี้180แล้วก็ edit ค่ะ แบบนี้ แล้วก็สามารถ กด edit นะคะ แล้วก็คลิกกลับด้านตรงนี้ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ลองเล่นดู ก็ลองเปลี่ยนเป็น 360 นะคะ แล้วก็180 นะคะ เท่ากัน 4เป็น 360นะ เสร็จแล้วเอา6นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วก็ จะได้ในส่วนของ ลักษณะของ pattern นะคะ แล้วก็เราออกจากสเก็ต ก็ไปที่ Extrude นะคะ แล้วก็เราก็คลิกเลือกนะคะ ในส่วนของชิ้นงานที่เราจะ Extrude นะ ว่าเรา ก็เลือกคลิก ชิ้นงานที่ต้องการจะ extrude นะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูก จากนั้นเราก็จะได้ส่วนของรูปทรงแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ จบไปแล้วนะคะกับการเรียนรู้เรื่องของSketch Pattern นะคะ ทั้ง Linear Sketch Pattern แล้วก็เป็น เรื่องของ Sketch Pattern นะคะอย่างนี้ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ